โปรเจกต์ที่เรียกว่าโด่งดังมากของเขา แล้วก็แสดงถึงความเป็นนิวยอร์ก มันก็ดิบเถื่อน สิ่งที่จับต้องในงานชิ้นนี้ก็คือการใช้ชีวิตผู้คนในเมือง เราจะเห็นได้เลยว่า subway ในนิวยอร์กมันจะเต็มด้วยแบบกราฟฟิตี้เลยแบบน่ากลัว ช่วงเวลาที่คนทำงานก็กลับไอ้พวกเด็กเกลวราชก็ออกมาวุ่นวายช่วงนี้เป็นช่วงความพีคของทุกเหล่าหมู่ทั้งผู้คนดีและไม่ดีปนกันไป งานของบรูซในชุด subway เนี่ยจะไม่เนียบจะเรียกว่าใช้วิธีแบบให้มันดิบไม่มีความสมมาตรเหมือน snap บ้าง ให้เห็นแสงที่สะท้อนแบบยิงแฟลชแปลกๆหรืออะไรเงี้ยก็ตามคือให้มันดูแบบ มีความดิบเพราะฉะนั้นเดวิสันเนี่ยเขามีจุดยืนว่าไม่ใช่ช่างภาพข่าวเฉยๆ แต่เป็นช่างภาพข่าวที่สะท้อนสังคมออกมาได้จริงๆ